เต้นได้ตอนเนี้ย
ที่หั่นผมสั้น อะไรยังไง
อ๋อใช่ใช่ รู้เพราะว่า แต่ผมมาตั้งแต่เข้าวง ค่ะก็
คือปิดกล้องเลย
ใช่
ยังไงคะทำไม
ไหมคะว่าเออจะตัดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคือบอกไว้ตั้งแต่แบบ2 ปีแล้วค่ะแล้วก็คุยกับพี่ก้องไฮป์ตั้งแต่แบบ3 ปีแล้วค่ะว่าอยากจะตัดแต่ว่าไม่เคยได้ตัดสักทีเพราะว่าละครคือมาต่อเนื่องต่อเนื่องแต่ว่าตอนนี้ก็คือได้หยุดถ่ายละครไปแล้วแล้วก็ปิดกล้องไปแล้วก็เลยตัด
เป็นอุปสรรคกับละครเรื่องต่อไปไหมว่านางเอกจะต้องผมยาวหรืออันนี้เราจะรับสั้นได้แล้วเลย
คือได้คุยกับผู้ใหญ่แล้วค่ะใช่
คือแค่จะตัดผมมันก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะสำหรับนางเอก
คือผู้ใหญ่เรื่องต่อไปก็คือแบบ เป็นลุคผมสั้นอยู่แล้ว
อ่า
ติดใจไหมคะผมสั้นแบบนี้มันสบายหัว
สบายมากเวลาออกกำลังกายคือแบบปกติต้องแบบมานั่งได อันนี้คือแป๊บเดียวแห้งเลย
หมากชอบไหมคะหมากชอบ
พี่หมากอะ
ชอบไหม
ก็น่าจะชอบนะคะ
อ่า เขาว่าอะไรไหม คือบอก
ไม่เขาบอกเลยคือเขาก็คงจะเบื่อเราเหมือนกัน
ตัดมาวัน
ก็เออมองตลอดเวลา มองว่าแบบเออไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
พอเขาได้เห็นครั้งแรกเขาตะลึงไหมคะ
เขาก็ช็อกนิดนึงอะค่ะไม่คิดว่าจะสั้นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยได้แฟนใหม่เปล่า
แซวไปเหมือนได้แฟนใหม่อย่างเงี้ย
อ๋อแต่ว่าพี่หมากก็เป็นคนบอกให้เราอะตัดขึ้นไปอีกด้วย
อยากได้สั้นกว่านี้อีก
ใช่ ตอนแรกคือตัดแบบประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ส่งรูปไปให้เขาดู ว่าเฮ้ยเอาอีกสิ ก็กล้าหน่อย
ครบรอบ7 ปี
ไม่ใส่ ให้เราก็ดีใจเพราะว่าเขา ไม่ได้แบบ ซื้อของอะไรแบบนี้มาให้เราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยแต่ตกใจกว่านั้นก็คือให้ใส่นิ้วไหนหรอ มันใหญ่มาก มันใหญ่แบบใส่นิ้วโป้งยังหลวมเลยอ่ะ
อ๋อ
อันนี้คือตั้งใจให้ใส่นิ้วไหนหรออะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่า
แล้วก็นิ้วนั่นแหละ
แล้วเราใส่
เอ๊ะก็ไปเปลี่ยนที่ร้านนะคะ
ใส่ให้หรือเปล่า
ไม่ใส่ ใส่เอง
มีสคริปต์เขาตอนไม่ได้เขาบอกอะไรเราไหมวันนั้น
เขาก็แบบ Happy Anniversary นะ มันไม่ ไม่ค่ะให้เฉยๆค่ะ ถ้าขอก็คือต้องคุกเข่านะคะ พร้อมออกมาแล้วก็ เขายังเขียนเสร็จเลยแล้วเราก็แบบ แต่ว่า ดีค่ะ
แหวนโรเล็กเป็นการแบบว่าซ้อมวัดให้ เขาบอก เออไปดูมาแล้วที่ร้าน
นั่นคือไปดูของขวัญให้ผู้จัดการแล้วก็เลยไปเทสกัน แล้วก็มันมีเยอะมากเลย นะ สวยดี ไม่ได้ตั้งใจค่ะให้เขาไปเป็นเพื่อนเฉยๆ พอดีนิ้วคิมเลย ไม่แต่ว่าพอเอาอะไรก็แบบอะไรก็ได้อะ
แล้วเนาะคนนี้คนเดียว
นี่แหละ อันนี้แหละ
เร็วๆนี้เลยไหมคะ
ยังค่ะอย่างที่บอกอันนั้นมันคือไปดูของขวัญให้ผู้จัดการนะคะก็เลยแบบว่า ให้เขาไปเป็นเพื่อน
ตอนนี้มันแอบรู้เลยไหมว่าแบบ อะไรอย่างงี้
ไม่เราก็
เซนเราเซนผู้หญิงอะไรอย่างงี้
คือเราก็ใช้ชีวิต ความสุขอะค่ะคือแค่เราจะแค่คิดว่าแบบเฮ้ยเลข7แล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่ามันเป็นอาถรรพ์นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็แค่รู้ทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันก็พอแล้วเราก็เลยไม่ได้โฟกัสว่าแบบอนาคตจะต้องเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลัวนะพยายามคิดว่าทำไมต้องเป็นเลข7อะไรอย่างเงี้ยก็ สองคน มัน แล้วอะของทั้งคู่แล้วนิสัยอะไรที่มันเลวที่มันดีอะไรเงี้ยมันคือรู้หมดแล้วอะไรเงี้ย
มีตกลงมันไหมคะว่าปีนี้เราจะทะเลาะกันน้อยลงหรืออะไรยังไงไหมจะได้เพลา
ไม่เลยค่ะก็ใช้เหมือนปกติเหมือนทุกวันนะคะ
คุยกันไหมคะว่าถ้าผ่านแบบเลข7 ปีอาถรรพ์ไปแล้วเราจะแบบ plan เรื่องอนาคตมากขึ้น
เออ ก็จะเก็บตังค์มากขึ้นค่ะ
ๆอ่ะทำถึงทริปเชียงรายเห็นว่าบนที่มาบูชาเลย
อะไรนะ อ๋อใช่ค่ะ
หน้าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยน
เพราะว่าทริปนั้นคือเขาอยากจะเอารถ คุณลุงไปซึ่งแบบเขาก็ไปซ่อมมาแล้ว3 อาทิตย์เขาก็บอกว่าเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยปลอดภัยแน่นอนแล้วก็แบบถามชัวร์แล้วนะ ชัวร์นะรถคิม standby อยู่นะถ้าอยากขับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็บอกว่าชัวร์คันนี้มาแบบใหม่กิ๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ขับไป ก็ถึงแค่ตั้งใจไปเชียงราย แล้วก็เอาขนมไปแจกให้กับน้องๆที่โรงเรียนนะคะ เท่านั้นแหละตอนขับออกไปเด็กก็กรี๊ดได้แบบบ้าแต่ว่าอย่างเท่เลยนะพอกลับไปกลับรถเท่านั้นแหละ
แล้วก็ตก
สตาร์ทไม่ติดแล้วก็ทำไมเนี่ยอายก็อายอายเด็กเด็กออกมาดูหมดเลยว่าแบบเกิดอะไรขึ้นเลยเงี้ยอ๋อรถสตาร์ทไม่ติดแล้วก็เรียกให้เด็กๆกลับมาช่วยเข็นด้วย
เออ
ใช่
เออ
เขินๆนิดนึง
แต่เขาบอกเขาไม่เข็ดนะเขาบอกเดี๋ยวรอบเดี๋ยวเขาซ่อมอีกรอบหนึ่งแล้วพาเราไปใหม่
เออเดี๋ยวรอซ่อมไปแล้วไปใหม่
ค่ะ ไม่ไปแล้ว
เขาบอกเขามีคลิป
แต่ขอใจ
ไม่
ไม่
ไม่แล้วค่ะไม่แล้ว ค่ะเดี๋ยวเรา
ไม่ให้โอกาสรถคันนี้อีกแล้ว
ไม่แล้วค่ะ
เฮ้ย
เออ
เออ
แต่บ่นไหมครับพูดกับเขาไหมคะว่าเฮ้ยเธอแบบอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
แล้วก็ตอนแรกนึกว่าเขาแกล้ง
อืม
แบบสตาร์ทไม่บอกเฮ้ยจริงปะเนี่ย
อืม
แล้วก็บอกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรเงี้ย บอกจริง
อืม
แบบ <laughs> คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย
อ่ะ
เขากลัวเลยไหมคะหน้าเสียไหมแบบว่าเฮ้ยยังไงดีพาเรามาลำบากอะไรเงี้ย
เขาคงเขินเหมือนกัน
คิดไหมคะแบบเขาพยายามซ้อมเราอยู่ว่าเป็นแฟนหมากต้องอดทนอะไรประมาณ
เข็นรถเหรอ ไม่เป็นไรอะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวไม่เอาแล้วเพราะว่าตั้งใจว่าเขาจะขายลุงแล้ว
อ๋อ
จะไม่มีลุงอีกแล้ว สงสารลุง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ